30 นะครับ เพื่อให้ใช้งานกับตัวแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตโพลิเมอร์ได้นะครับ วิธีการปรับตั้งนะครับ เราจะกดปุ่มขวามือสุดก่อนนะครับ กดค้าง กดค้างให้เป็นการกระพริบแบบนี้นะครับ แล้วก็มากดขึ้นปุ่มขึ้นลงนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ จนมันมาอยู่ที่ use นะครับ ก็คือ user เป็นคนกำหนดค่าเองนะครับ แล้วก็กำหนดนะครับ กดปุ่มด้านขวามือเพื่อ enter เข้าไปนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวบอกว่าเราต้องการให้ชาร์จที่แบตเตอรี่กี่โวลต์นะครับ ถ้ากระพริบเป็น 2 12 กับ 24 อย่างนี้นะก็คือมันจะเป็น auto detect นะครับว่าแบตเตอรี่ที่มันมาต่อเนี่ยนะครับ มันจะเป็น 12 24 มันก็จะ auto detect เองเลยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม enter ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น voltage ของแบตเตอรี่ที่เป็น equalize นะครับ เราก็สามารถที่กำหนดได้นะครับว่าในสภาวะที่เป็น equalize เนี่ยมันได้เท่าไหร่นะครับ นี่ผมก็จะคิดที่ 14.4 โวลต์นะครับ อันนี้ก็คือ maximum ของตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ต่อเซลล์ก็จะเป็น 3.6 โวลต์ เมื่อคูณ 4 ก็จะประมาณ 14.4 นะครับ แล้วก็กด enter ต่อไปนะครับ สภาวะว่าการชาร์จนะครับ ก็จะเป็นสภาวะแรกสุดก็คือ boost นะครับ อันนี้ boost ขึ้นไปเนี่ย เราต้องการ boost ไปจนถึงแรงดันของแบตเตอรี่ไปที่เท่าไหร่นะครับ เราก็เซตไว้ที่ 14.4 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตอนสภาวะ float นะครับ ถ้าเครื่องมันมาจากโรงงานเนี่ยครับ มันก็จะอยู่ที่ 13.8 อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่แบบตะกั่วกรดนะครับ 13.8 แต่ถ้าของเราเป็นลิเธียมฟอสเฟตเราก็ปรับขึ้นไปเลยนะครับ 14.4 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแรงดันแบตเตอรี่นะครับ เต็มนะครับที่เท่าไหร่นะครับ เต็มของเราก็คือ 14.4 นะครับ เต็ม เมื่อกี้ก็เป็นการตั้งค่าโรงงานมันก็จะมาเป็นแบตเตอรี่กรดตะกั่วนะครับ แบตต่ำที่สุดนะครับ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ที่ต่ำที่สุดมันก็คือ 3.2 โวลต์นะครับ เป็นแบตเตอรี่ที่ 3.2 42 ก็คือประมาณ 12.5 นะครับ 12.6 โวลต์นะครับ ก็ปรับขึ้นไปนะครับ 3.2 โวลต์ต่อเซลล์นะครับ ถ้าอนุกรมกันก็จะอยู่ประมาณ 12.6 นะครับ ก็ขึ้นไป 12.6 โวลต์นะครับ หรือถ้าไม่อยากจะเป็น 12.6 จนต่ำเต็มที่ก็อาจจะเป็น 12.7 12.8 ก็ได้นะครับ save แบตเตอรี่นะครับ อันนี้เมื่อปรับค่าทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัว use ตัวนี้ก็จะกระพริบนะครับ เราต้องกดปุ่มด้านขวามือนี้ค้างอีกรอบหนึ่งนะครับ ค้างนานๆ เป็นการเซฟค่านะครับ เซฟเสร็จก็จะขึ้นตัวแจ้งแรงดันโวลต์ก็ถือว่าการ setup เสร็จสมบูรณ์นะครับก็กดค้าง ตอนนี้มันก็จะขึ้นค้างที่ตรง use แล้วนะครับ แล้วก็พารามิเตอร์ต่างๆ มันก็จะขึ้นหมดนะครับ E0 ความหมายของมันก็คือมันยังไม่มีแผงเซลล์ต่อแผงโซล่าต่อนะครับ แรงดันแบตเตอรี่ตอนนี้ 13.4 โวลต์ โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นการปรับค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของที่เป็น MPPT Charging นะครับ อันนี้ก็เป็นระบบ Full Set นะครับ ชุดนอนนา ก็เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต 50 แอมป์อาว แล้วก็ MPPT Charger ML2430 กะว่าจะใช้กับแผงโซล่า 340 วัตต์ 1 แผงเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเราก็เลือกรุ่นที่ชาร์จน่าจะประมาณไม่เกิน 30 แอมป์ แล้วก็น่าจะเหมาะสมกับแบตเตอรี่ 50 แอมป์อาวนะครับ แล้วก็อีกตัวเป็น อินเวอร์เตอร์ Pure Sine 500 วัตต์ ก็ peak ได้สูงสุด 1,000 VA นะครับ น่าจะประมาณสัก 700 วัตต์ นี่ก็ทดสอบกับโหลดนะครับ นี่เป็นหัวแรง หัวแรงก็ 20 วัตต์นะครับ 20 วัตต์ ถ้าดูจากแอมป์ที่กระแสที่ปล่อยออกก็คือ 12 โวลต์คูณ 2 นะครับ ก็มี loss อยู่ประมาณสักนิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณ 20 24 วัตต์ พอเรากดไปที่ 100 วัตต์นะครับ ปึ๊บ กระแสก็จะขึ้นไปประมาณ 10 แอมป์นะครับ ตัว MPPT ก็จะปล่อยโหลดได้นะครับ ถ้าเป็นรุ่น 12 โวลต์ก็ 240 วัตต์นะครับ แต่เวลาต่อจริงเราคงจะต่อกับแบตเตอรี่ตรงนะครับ ไม่ได้ต่อผ่านตัว MPPT นะครับ ถ้ากรณีที่โหลดมากกว่า 240 วัตต์ ปึ๊บ จะขึ้นไป 100 วัตต์ ประมาณนี้นะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ตัว MPPT ก็ใช้งานได้ดีนะครับ สามารถดูค่าได้นะครับ เมื่อมีกระแสจากโซลาร์เซลล์ชาร์จ เป็นประมาณนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็ 13.2 13.3 นะครับ ใช้งานได้ดีครับ แนะนำนะครับ